ไม่หยุดไม่หยอ่อนแล้วใจนี่ไม่มีกำลังเลยอันนี้ที่มันจะอดทนอะไรไม่ได้เลยนะน,นั้นการที่เราจะอดทนอดกั้นต่อความชั่วร้ายต่อความทุกข์ความมุนวายต่างๆได้แล้วต่อเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะ สำรวมจิตใจเข้าไว้ในภายในฝึกสำรวมไว้เสมอเสมอฝึกไม่ให้มันคิดมากให้มันคิดแต่พอประมาณให้มันคิดแต่เรื่องที่ควรคิดเท่านั้นเรื่องใดที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรแล้วก็ไม่คิดแหละ นี่เราต้องรู้จักเลือกนะความคิดนี่กด็ดีถ้าหากว่าไม่รู้จักเลือกแล้วปล่อยให้มันคิดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นนะมันทำให้กำลังใจอ่อนแอลงทุกคนผู้ปฏิบัติธรรมให้พึงเข้าใจคนไม่ปฏิบัติธรรมนะ มันปล่อยใจของตนให้คิดไปตามอารมณ์คิดไปตามความอยากความปรารถนาไม่หยุดไม่ยัง้งเพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆกระทบกระทั่งเข้ามามันจึงเดือดร้อนขึ้นมันถ้าเป็นเรื่องที่ให้โลกมันก่โลกไป ถ้าเป็นเรื่องที่ชวนให้โกรธมันก็โกรธไปทันทีเลยถ้าเป็นเรื่องที่ชวนให้หลงให้เมามันก็หลงก็เมาไปโดยที่ระลึกไม่ได้เลยว่าการทำไปเช่นนั้นพูดไปเช่นนั้นมันมีทุกข์มีโทษมันไม่รู้ตัวนั่นแหละเรียกว่าหลงว่าเมาอที่มันเมาไปนะั่นก็เพราะว่า ไม่ได้สำรวมจิตใจใจไม่ได้ตั้งมั่นอยู่ภายในนั่นแหละมันถึงได้เล่ล่อนไปจิตใจอันนี้นะแล้วมันจึงเกิดกิเลสอันหยาบช้าลามกต่างๆขึ้นเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระภูมิวภาคเกาวจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนพุทธบริษัทให้ ตามรักษาจิตของตนไว้เสมอเสมอให้ตามรักษาบุญกุศลคุณงามความดีที่ตนบำเพ็ญมาให้มันตั้งมั่นให้มันมั่นคงอยู่ในจิตใจเหมือนอย่างเกลือมันรักษาความเค็มไว้ฉะนั้นนี่พระศาสดาทรงเปรียบ ทรงเปรียบว่าคนเราต้องรักษาความดีของตัวเองไว้ในตัวของตัวเองเหมือนอย่างเกลือมันก็รักษาความเค็มไว้แม้ว่าบุคคลจะเอาไปโยนลงน้ำอย่างนี้ความเค็มมันก็มีอยู่ในน้ำนั่นแหละ,ะนะนี่ถ้าปรุงอาหารอย่างนี้นะอาหารมันจืดเอาเกลือใส่มันก็เค็มมันก็มีรสเค็มของมันอยู่ใน อาหารนั้นอย่างนี้เราเรียกว่าเกลือมันรักษาความเค็มของมันไว้ฉันใดคนเรานี่ก็ให้รักษาความดีของตัวไว้ฉันนั้นแหละอย่าปล่อยให้ความชั่วมันมาลบล้างความดีให้เสื่อมสูญไปเสียนี่บางคนนะ่ะทำคุณงามความดีมา น้ำมันมากพอสมควรแล้วอย่างนี้เป็นต้นว่าการกราบการไหวการอ่อนน้อมถ่อมตนการสำรวมเจนยามรารยาตอะไรก็ละมุนละไมมาโดยลำดับวันนี้เมื่อมาได้ถูกกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจขึ้นบางคราวก็แสดงอาการฉุนเฉีวโกรธขึ้นมา จากโกรธก็เลยกลายเป็นโทสะลงมือประทุษร้ายคนอื่นไปเสียอ,อย่างนี้เนี่ยนี่แหละคนเราเนี่ยมันรักษาความดีของตัวไว้ไม่ได้เลยกลายเป็นคนชั่วไปเป็นอย่างนั้นธรรมดาผู้รักษาความดีของตัวเองเนี่ย เมื่อเวลามีเรื่องชั่วกระทบกระทั่งเข้ามาก็ห้ามจิตไว้ได้ไม่ให้มันว่นไหวไปตามความชั่วนั้นกลัวความดีมันจะสูญหายก็นึกได้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่ยึดถือเอาเรื่องชั่วต่งตางๆนั้นไว้ความโกรธความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมันก็ไม่เกิดขึ้นเลยอ เช่นนั้นแหะจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาความดีของตรงตนเองไว้ได้ทำมาแสนทุกข์แสนยากแล้วก็จะให้มันเสื่อมสูญไปอย่างนี้ก็สมควรเหลือเหมือนอย่างบุคคลหาเงินหาทองได้มาสักก้อนหนึ่งแล้วอย่างนี้นะ <c oughs> แล้วก็ไม่รักษา วันนี้ปล่อยให้ขโมยมาหยิบฉวยเอาไปเสียอย่างนี้มันก็น่าเสียดายไม่ใช่เหรอเพราะว่าหามาได้แสนทุกแสนยากนนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเลยกลัวว่าจะได้ให้ทานได้แต่ละครั้งก็ไม่ใช่ของง่ายต้องแสวงหาวัตถุทยทานด้วยความเหนื่อยยากลำบากไม่ใช่น้อยเหมือนกันเช่นตักบาตร กว่าจะได้เข้ามาจักบาทก็ต้องไถต้องคลาดต้องวานต้องปักต้องดําต้องเก็บเกี่ยวต้องนวดต้องหูงต้องนึ่งมูเรียต้องมีกรรมวิธีหลายอย่างกว่าจะได้เข้าก้อนหนึ่งมาใส่บาทลงไปนี่แหละการทําความดีก็ไม่ใช่ง่ายนักแล้วก็เป็นสิ่งไม่เหลือววิสัยก็สามารถทําได้ แม้การให้ทานสิ่งอื่นๆก็เหมือนกันนะมันก็ต้องมีวัตถุทานวัตถุทานกวัวจะได้มาก็ต้องสเสวงหาด้วยความหมั่นความขยันจริงๆเด้วยความฉลาดหาเงินหาทองได้มันก็จึงมีวัตถุทายทานมาบริจาคได้คนเกียดคร้านทำการทำงานอย่างนี้เราไม่มีสติปัญญา หาเงินทองอะไรก็ไม่ได้อย่างนี้ก็เอาวัตถุทานที่ไหนมาบริจาคได้อยู่นั่นนะทรัพย์ภายนอกก็ไม่มีทรัพย์ภายในก็ไม่มีคนเราถ้าหากว่าเกียรติค้านแล้วนะอมันเป็นอย่างนั้นเลยเลยเลยพลาดจากทรัพย์ทรัพย์ทัทท้งสองประการนะบางคนถ้าหากว่ารู้ตัวว่าตนบุญน้อยทรัพย์ภายนอกไม่มี หาอ,อย่างไรมันก็ไม่ได้ไม่รวยอย่างนี้นะก็ตั้งใจแสวงหาทรัพย์ภายในซะประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าไปเช่นนี้แล้วก็ยังนับว่าดีอยู่นะไม่สายเกินไปก็จะได้ทรัพย์ภายในคือบุญกุศลเป็นนิสัยปัจจัยติดตามตนไปชีวิตของมนนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นในการต่อไป นี่ขึ้นชื่อว่าความดีแล้วจึงเป็นสิ่งที่ควรกระทําบำเพ็ญแท้ๆขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรละควรเว้นแน่นอนทีเดียวออัน <c oughs> โลกอันนี้เนะ่ยมันมีมันมีเครื่องเทียบนะมีมืดแล้วก็มีสว่างเป็นเครื่องเทียบอยู่นี่แหละนั่นแหละ มีบาปแล้วก็มีบุญเป็นคู่กันนะเป็นเป็นเครื่องปราบเป็นเครื่องกำจัดบาปนั่นแหละถ้ามีแต่าบาปฝ่ายเดียวแล้วไม่ไหวแล้วมันไม่ได้มาเป็นมนุษย์เป็นคนอยู่นี่หรอกอมีแต่ไปเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายอะไรอย่างนั้นแหละล่ำไปเรื่องของบาป มันจะมาตกแต่งร่างกายของคนเราให้ดีให้ดีอย่างนี้ไม่ได้เลยนะไอ้ที่ได้อัตภาพร่างกายสมบูรณ์อย่างนี้นะเพราะอาศัยบุญแท้ๆตกแต่งให้ให้พึ่งเข้าใจเมื่อบุคคลเข้าใจว่าร่างกายนี้ได้มาด้วยบุญมันก็ต้องทําบุญสืบต่อแหละเพราะว่าบุญที่ตกแต่งร่างกายให้นี่มันก็มีขอบเขต มันหมดเป็นผูดง่ายมันหมดลงเมื่อใดร่างกายนี้ก็แตกดับลงเมื่อนั้นผู้รู้อย่างนี้จึงได้รีบเร่งใช้กายอันนี้ทำความดีเข้าไป mm hmm. เมื่อความดีมันมากขึ้นตนเกลียดความชั่วไม่สนใจกับมันอย่างนี้นะสะสมแต่กรรมดีเข้าไปเรื่อยๆไป การชั่วที่มันติดตัวมามันก็ไม่มีกำลังมันก็อ่อนกำลังลงมันก็เบาบางออกไปเรื่อยๆก<ม>ิเลสต่างๆเช่นความรักความใคร่ก็เหมือนกันมเมื่อเรามาเจริญภาวนาเข้าไปพิจารณาให้เห็นตรงกันข้ามเลย<ม>สิ่งที่หลงรักหลงใคร่มาแต่ก่อน เมื่อภาวนาเพ่งดูแล้วจะเห็นว่าไม่น่ารักน่าใครอะไรเลยเพราะว่ามีแต่ของไม่เที่ยงเมื่อเพ่งดูตามความเป็นจริงแล้วมีแต่ความวิบัติมีแต่ความแปลปวนไปไม่คงที่อะไรเลย <S 1> <S 1> <S แต่เมื่อไม่ได้ภาวนาไม่ได้ทำใจให้สงบมันก็มองหาความจริงของสิ่งที่ตนรักตนใครนั้นไม่ได้เลย มันก็มองเห็นแต่ว่าสวยว่างามอยู่อย่างเดียวมันเป็นอย่างนั้นขึ้นชื่อว่าหลงว่าเมาแล้วมันย่อมมีความคิดความเห็นเคลื่อนค้าจากความเป็นจริงนะมันขึ้นชื่อว่าปล่อยใจให้เลื่อนลอยแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละทีนี้ผู้ใดมาฝึกใจนี้ให้สงบให้ตั้งมั่นลงไปแล้วเพ่งดู ด้วยความไม่ลำเอียงเข้ากับกิเลสใดๆทั้งหมดเลยเพ่งดูด้วยความรู้สึกเป็นกลางๆอย่างนี้นะมันก็จะเห็นความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างเลยตามเป็นจริงได้เลยเปยน็นพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะมันเป็นทางที่ถูกต้องจริงๆ เป็นทางพ้นทุกข์ได้โดยแท้เลยแต่ว่าเรื่องบุญนี้นะมันต้องทำด้วยตนเองไม่ใช่ว่าฟังแต่ผู้อื่นพูดให้ฟังแล้วมันจะเป็นไปเองเลยนี่ไม่ได้ตนเองต้องลงมือทำเองนั่ะทำใจของตนเองนั่นแหละตามที่ท่านแนะนำสั่งสอนนะ่ะ เมื่อตนทำใจของตนให้ตั้งมั่นลงไปได้แล้วตนหักจะรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่ตนเคยหลงเคยหลงเคยเมามาแต่ก่อนนั้นนะมันหากรู้หักเห็นเองขึ้นมาแล้วแบบนี้อ่เบงันเพราะว่าทำทั้งหลายนี่มันมีใจเป็นใหญ่มันมีสำเร็จแล้วด้วยใจ แต่ที่นี้ถ้าหากว่าไม่ได้ฝึกผลใจนี้ให้มันฉลาดอย่างนี้นะถึงว่าใจนี้มันจะเป็นใหญ่ในธรรมทั้งหลายแต่มันก็เป็นใหญ่ในทางชั่วนะนะั่นแหละมากกว่าทางดีกว่นี้นะมันมีเมื่อใจนี้มันไม่ฉลาดมันหลงมันเมาแล้วมันก็สร้างกรรมชั่วขึ้นใจจิตใจนะนะั่นมากกว่าที่มันจะสร้างกรรมดีอ่าเป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละพระพุทธเจ้ายัางได้สอนให้คนเรานั้นฝึกจิตใจนี้ให้มันตั้งมั่นให้มันฉลาดให้มันมีปัญญาแล้วมันมันจะได้รู้จริงเห็นจริงตามเป็นจริงในสิ่งแวดล้อมตัวของเราอยู่เนี่ยรู้จริงในสิ่งที่เราเคยหลงเคยเมา,มาเราเคยเป็นทุกข์เดือดร้อนกับมันมาแต่ก่อนนั้น อย่างนี้เราก็รู้เลยแบบนี้พอเราพอรู้ได้อย่างนั้นแล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนกับสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้วเมื่อรู้จริงตามจริงแล้วมันก็ปล่อยวางได้นั่นแหละเรื่องหรือว่าบุคคลที่ตนเคยเกลียดเคยชังมากเคยโกรธไปเงี้ยเมื่อความรู้จริงบังเกิดขึ้นแล้วมันก็หายโกรธหายแค้นไปได้เลย หรือว่ารูปที่ตนเคยรักเคยใคร่มาแต่ก่อนอย่างนี้เพราะว่ามาเพ่งดูด้วยปัญญาแล้วมันก็หายจากความรักความใคร่อันนั้นไปเลยเพราะว่าถ้าพูดถึงความจริงแล้วนะรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสะพานต่างๆไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ารักใคร่พอใจอะไรเลย มันเป็นบอ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งท่านเลยถ้าบุคคลใดไปผูกพันเข้าไปนะไปส่งใจไปผูกมัดกับสิ่งเหล่านั้นเข้าแล้วมันก็ใช่กายใช่วาจาแสวงหารูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสเหล่านั้นไม่ได้หยุดได้ยั่งเลยได้มาเท่านี้แล้วก็ยังไม่พอก็อยากได้อีกได้มาเท่าไรแล้วก็ไม่พอเลย อยากจะได้ให้มันมากกว่าคนอื่นให้มันเด่นกว่าคนอื่นได้อันนี้รูปนี้มาว่าสวยงามแล้วเอาไปเห็นรูปอื่นที่สวยงามกว่านี้พะยังอยากได้อีกถ้ามีเงินมีทองมากซะอย่างเดียวเท่านั้นแล้วเอาเลยวันนี้ตัณหามันก็ยิ่งมากขึ้นอยากได้อะไรต่ออะไร ก็เอาเงินเอาทองนั่นนะหวานเอาเลยบางคนก็เลยกลายเป็นคนเจ้าชู้ไปเพราะอำนาจเงินนี่แหละเมื่อมีเงินมากๆเข้าแล้วกเกลยกลายเป็นคนเจ้าชู้ไปบางคนก็กลายเป็นเพชฌฆาตไปเมื่อมีเงินมากๆเข้ามาแล้วโกรธใครขึ้นมาก็จ้างมือพืนไปเก็บมันเสีย อการที่ตนจ้างมือพืนไปนั่นก็เท่ากับว่าตนนั่นแหละไปฆ่าเสียเองเลยเป็นอย่างนี้คนเรานะถ้าหาว่วาไปรู้อำนาจแก่ตันหาความอยากจิตใจปล่อยใจให้เลื่อนลอยแล้วมันมีแต่หมุนไปทางบากอากุศลทั้งนั้นเลยนี่ต้องพิจารณาให้มันเห็นคนเรานะ่ะ ผู้ใดที่ไม่ทำบาปก,กรรมต่างๆได้นั่นก็เพราะว่าเป็นผู้มีใจหนักแน่นมีใจหนักแน่นตั้งมั่นอยู่ในกุศลตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนไกลเมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้ามาเวลาใดก็ทำให้ใจนั่นเบิกบานผ่องใสโอ้พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่โกรธใครเนาะพระองค์ไม่รักไม่ชังใคร พระองค์เปลี่ยนไปด้วยพระเมตตาพระกรุณาให้อภัยแก่บุคคลผู้เบียดเบียนพระองค์เรื่อยไปเช่นมีพระเทวทัตเป็นตัวอย่างมเมื่อน,นึกถึงว่าพระพเจ้าาเป็นอารมณ์อย่างนี้นะความโกรธมันก็บำบางลงถ้าผู้ที่มีความโกรธอยู่ในใจนะนั่นแหละนึกถึงพระธรรมคำสอนก็เหมือนกัน พรทรมคำสองพระพุทธเจ้าพราะองค์ก็ตรัสไว้ว่าอะโกเทนชีเนโกทังพึงเอาชนะความไม่โกรธความโกรธด้วยไม่โกรธตอบหมายคามว่าเอาชนะความโกรธของผู้อื่นนั้นโดยที่เราไม่โกรธตอบเลยนั่นแหละเป็นเป็นชัยชนะในพระพุทธศาสนานี่นะไม่ได้หมายว่า ต้องไปทุบไปตีกันไปฆ่ากันฝ่ายได้ตายลงฝ่ายฝ่ายที่ไม่ตายนั้นมีชัยชนะไม่ได้หมายอย่างนั้นในพุทธศาสนาไม่นิยมเลยแบบนั้นะความชนะแบบนั้นไม่นิยมเลยนิยมที่ให้อภัยไปเรื่อยๆอไม่ตอบโต้ถือว่าเป็นชัยชนะ อย่างงดงามเพราะเวรทั้งหลายมันจะไม่ได้ติดตามสนองต่อไปนี่แหละการภาวนาการฝึกผลอบรมจิตใจนี่ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตจิตใจของคนเราที่เจริญด้วยบุญด้วยกุศลมาแต่ก่อนแล้วเรียกว่าผู้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนี่นะ ผู้เรื่อมใสในธรรมปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยล้วนแต่เป็นผู้ได้สั่งสมบุญกุศลมาติชาติก่อนนู่นบุญกุศลนั้นที่ตนได้สั่งสมมาต่ชาติก่อนนั่นแหละมันมาดนจิตดนใจให้เกิดความพอใจในการปฏิบัติธรรมบุญกุศลน,นั่นแหละมันดนบันดาลให้เราเห็นทุกข์เห็นภัยในสงสาร ให้เห็นโทษของกิเลสตัณหาให้เห็นโทษแห่งความโลภความโกรธความหลงมานะทิฏฐิต่างๆพวกนี้นะคนไม่มีบุญนั่นจะไม่เห็นโทษของกิเลสเหล่านี้เลยเป็นอย่างนั้นดังนั้นแหละคนบางคนนะ่ะที่มันแสดงความ โหดร้ายทารุนเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นอยู่ไม่ปราณีปราไสนั้นเพราะว่ามันไม่มีบุญไม่มีคุณธรรมเช่นเมตตากรุณาอะไรไม่มีอยู่ในใจเลยมันถึงได้ดุร้ายขึ้นมาคนเรานะไอผู้ที่ไม่ดุร้ายนี่แสดงว่ามีเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ในใจมีขันติธรรมอยู่ในใจ แล้วก็มีสามาธิจิตรู้จักห้ามจิตของตนได้ในเวลาที่มีเหตุไม่ดีต่างๆกระทบกระทั่งมาไม่ให้จิตวันไวหมูนนี้นะเรียกว่าเป็นคนมีบุญก็ว่ามีคุณธรรมก็ว่าอยู่ในใจเป็นทุนเป็นรอนมาเหตุั้นแหละจึงเป็นผู้สงบระงับ เยือกเย็นผู้ใดทำตนได้อย่างว่านี่ก็ย่อมเป็นที่รักที่เคารพนับถือของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายจะไปในทางทิศไหนก็ไม่อดไม่ยากมีแต่ผู้เมตตาสงสารสงเคราะห์สงหาไม่มีศัตรูไม่มีใครมาแสดงตนเป็นศัตรูเลย นี่แหละคุณธรรมความดีในพุทธศาสนานี่นะให้พึ่งพากันสำเนียกพิจารณาดูให้ดีรวมความแล้วก็เรียกว่ามันเกิดจากความฝึกฝนจิตใจนี่แหละสำคัญนะทุกคนอย่าไปลืมอย่าไปลืมจิตตัวเองให้พึงมีสติตามกำหนดจิตรักษาจิตตัวเองไปตลอดเวลา ในอิริยาบถท,ทั้งสี่มีสติสมบัติชัญญะประคับประคองจิตของตอนที่มันตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลมาแล้วนะก็ให้มันตั้งมั่นสม่ำเสมอเรื่อยไปแล้วก็ให้มีปกติพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งสังขารน,น้ำลูกทั้งหลาย พิจารณาเห็นว่าสังขารนามรูปนี่มีปกติเป็นทุกข์ทนได้ยากลําบากพิจารณาเห็นสังขารนามรูปต,ต่างๆเหล่านี้เป็นอนัตตาไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดไม่เป็นไปตามใจหวัง <c oughs> ถ้าหากว่ามันบังคับได้ เช่นนี้นะใครมันจะไปอยากแก่อยากเก็บอยากตายนะนั่นแหละมันก็ต้องบังคับให้มันเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เรื่อยไปแหละถ้าได้เกิดมาเป็นคนแล้วก็ดีแต่นี่มันไม่เป็นไปอย่างนั้นนั่นแหละมันเพราะว่ามันกฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้นกฎธรรมดาของมันเมื่อมันมีเกิดขึ้นมาเบื้องต้นแล้วมันก็แปรผันในท่ามกลาง แล้วก็แตกดับในที่สุดรูปนามอันนี้นะและนอกจากรูปน้ำอันนี้ออกไปภายนอกนู่นก็เหมือนกันนะมีเกิดมีดับอยู่อย่างนี้เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าจิตที่ไม่ได้ฝึกฝนจิตที่ไม่ได้อบรมให้เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงอย่างว่ามานั่นนะมันถักติดมันคล้องเอ มันคล้องอยู่ในของไม่เที่ยงนี่แหละมันคล้องอยู่ในสิ่งที่มันเป็นทุกข์มันคล้องอยู่ในสิ่งที่เป็นอนัตตนี่แหละไม่ใช่อื่นไกลอะไรอ่ะแบบน,นี้เมื่อเรารู้ตัวกันแล้วเรามาอบรมสมาธิให้เกิดขึ้นแล้วใช้ปัญญาสอนจิตนี่ให้ปล่อยให้วางสิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งที่เป็นทุกข์สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนเราเขาเนี่ย ลอยวางให้มันอยู่ตามสภาพของมันมันเป็นอย่างไรก็กำหนดรู้ตามเป็นจริงไปอย่างนั้นอออย่าไม่ไม่เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อนกับมันจิตนี่นะมีหน้าที่แต่เพียงกำหนดรู้ตามสภาพความจริงของรูปของนามนี่ไปอยู่อย่างนั้นอันนี้แหละเป็น ปฏิปทาข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานี่ก็มันเป็นสิ่งที่ไม่เหลือวิสัยที่บุคคลจะปฏิบัติไม่ได้พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนถ้าหากว่ามันเหลือวิสัยแล้วพระอ,องค์จะไม่สอนเลยแต่ข้อสำคัญคนเรานี่มันขี้เกียจทำตามเท่านั้นดอกเหตุที่มันจะรู้ไม่ได้เห็นไม่ได้นั่นมันไม่อยากทำตามนะ เพราะมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหามามากต่อมากแล้วเรื่องมันนะพอแต่มีผู้แนะนำสั่งสอนให้ละกกิเลสนี่ใจมันวุ่นวายแล้วมันเดือดร้อนแล้วออย่างนี้แหละทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะเหตุว่าเมื่อเราสาวคืนไปแต่เบื้องหลังนู้นชาติก่อนหลังนู้น ก็ยังเทียบกันได้กับปจัจจุบันนี่แหละปัจจุบันนี้บางคนก็ไม่ได้เข้าใกล้นักปราชญ์บัณฑิตเลยเพียงแต่รู้จักกันธรรมดาอได้ทําบุญให้ทานไปเท่าน,นั้นเองไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้ฟังทมคาสอนนะนี่ทีนี้แต่ชาติก่นอนนุ่งกระเหมือนกันกับปัจจุบันนี่แหละคนบางคนก็ไม่ได้เข้าใกล้นักปราชญ์บัณฑิตได้ทําบุญทําทานไปตามประเพณี เอาเมื่อเกิดมาชาตินี้มันก็ก็ของเก่านั่นแหละคนคนผู้เก่ามันก็เป็นเหมือนเก่านั่นแหละมันก็ได้แต่แค่ทำบุญให้ทานไปตามประเพณีไม่กล้าเข้าใกล้นักปราชญ์บัณฑิตไม่สนใจฟังคำสอนของนักปราชญ์เลยนี่ผู้ใดทำกรรมใดก็ย่อมได้รับผลอันนั้นผู้ใดฝึกฝนนิสัยใ,ใจคอเป็นอย่างไร ก็เป็นอย่างนั้นแหละเมื่อกล่าวสรุปใจความแล้วดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้